สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel เก้าเก้า อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตามหัวข้อนะคะที่ดาวจะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ของตัวดาวเองนะคะ จากเด็กล้างจานนะคะเป็นเป็นมาเป็นเมียฝรั่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นเรื่องจริงและประสบการณ์ในชีวิตของดาวเองนะคะ ดาวนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็ เป็นคนที่แบบว่า เรียนจบนะคะแค่มัธยมศึกษาสามนะคะแล้วก็เรียนต่อปวชนะคะพอเรียนต่อปวชก็มีปัญหาสะดุดเรื่องการเงินนะคะคือทางบ้านไม่มีเงินส่งนะคะดาวก็เลยต้องเรียนได้แค่ปีเดียวนะคะปวชนะคะจึงทำให้ต้องออกจากโรงเรียน ก็ประมาณอายุสิบเจ็ดเนาะสิบหก สิบเจ็ดนะคะ ก็หลังจากนั้นดาวก็ทำงานนะคะออกออกทำงานยาวเลยนะคะ ชีวิตก็คือว่า งานสุดท้ายที่ดาวทำนะคะ ก็จะเป็นงานล้างจานค่ะ ดาวเอาวุฒิมสามนะคะไปสมัครนะคะที่แห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดระยองนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันขาดเด็กล้างจานอยู่นะคะดาวก็เลยได้ทำตรงนี้นะคะจริงๆเขาจะไม่รับดาวหรอกค่ะดาวก็บอกว่าดาวอยากทำงานนี้จริงๆอะค่ะเพราะว่าตะเวนทำงานอะแบบตะเวนหางานอะจนเหนื่อยแล้วอยากทำงานที่นี่ดาวบอกเขาไปประโยคนี้ค่ะเขาก็รับดาวทำงานทันทีนะคะแล้วก็ได้ไปทำงานนะที่แห่งนี้ค่ะแล้วก็ดาวจะบอกว่า เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับดาวมากนะคะดาวล้างจานนะคะเป็นหมื่นๆใบเลยค่ะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีคนเข้าจำนวนเยอะมากแล้วมีดารามีอะไรเข้ามานะคะในจังหวัดระยองมันมันดังมากที่นี่อะค่ะ แล้วพนักงานก็จะมีอยู่แค่สามคนนะคะส่วนดาวก็จะทำงานกับอีกพี่คนนึงตอนเช้านะคะแล้วก็ คือล้าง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 แล้วก็เอาเข้าเครื่องล้างมือนะคะ แล้วก็เอาเข้าเครื่องอบแล้วก็มันก็จะแห้งนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ในชีวิตดาวดาวบอกเลยว่า อย่าดูถูกงานนะคะงานทุกงานมันสอนได้หมด แล้วพอดาวทำงานที่นี่นะคะดาวก็บอกกับตัวเองว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะอย่าเกี่ยงงานนะคะอย่าเกี่ยงงานเพราะว่าตัวดาวเองนะคะทำงานนะคะเยอะมากนะคะ ดาวชอบที่สุดคือการงานขายของนะคะดาวเป็นแคชเชียร์นะคะที่ ในจังหวัดระยองอย่างเงี้ยค่ะดาวก็ทำทำทำนะคะแล้วก็ ทำในห้างด้วยนะคะมีทำในห้างด้วยแล้วก็นะคะอย่างที่บอกก็คือเป็นเด็กล้างจาน ก็ไม่เคยรังเกียจงานนะคะเงินเดือนก็ ก็เดือนหนึ่งก็ตอนนั้นก็หลายปีผ่านมาแล้วเนาะก็ไม่ถึงหมื่นนะคะ ไม่ถึงหมื่น ตกตกวันละสามร้อยอะค่ะ ก็ดาวก็ทำทำทำที่นี่สอนอะไรดาวหลาย ๆ อย่างนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ถามว่าชอบงานนี่ไหมชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ชีวิตก็พลิกผันก็มาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ งานสุดท้ายที่ทำก็เป็นงานล้างจานค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของคนเรานะคะ มันก็พลิกผันได้เนาะอย่างว่านะคะ แล้วก็ดาวได้ได้ได้ประสบการณ์ในชีวิตเป็นอย่างมากนะคะ สอนให้ดาวอดทนและสู้มากนะคะ งานอะไรก็ตามดาวทำหมดนะคะ วันนี้มาจบคลิปสั้นๆ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากรับชมติดตามแล้วก็กดติดตามช่องดาวด้วยนะคะเดี๋ยวดาวจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ในชีวิตของดาวผ่านอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าแบบนี้เนาะเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย